ครับ เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าช่องเรามีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อการทำที่ไปให้มันถูกทิศถูกทาง นะครับ วันนี้ผมก็ เข้าไปดูนะครับในช่องของผมนะครับ ก็ได้ข้อมูลมานะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแบ่งปันอีกครับ ก็ทำไมครับเราต้องเข้าไปดูนะครับ ว่าวันนี้ในการที่เราทำ ลงคลิปไปนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ ที่เราทำนะครับช่องของเรานะครับ มันไปได้ถูกทิศถูกทางไหมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพา วิเคราะห์ดูนะครับในช่องของผมนะครับครับ เริ่มแรกเราก็เข้าไปที่ dashboard เลยครับ จิ้มไปที่ dashboard นะครับ พอเราจิ้มเข้าไปที่ dashboard ปั๊บมันก็จะขึ้นมานะครับ ประสิทธิภาพ นะครับ ประสิทธิภาพก็คือประสิทธิภาพการเข้าถึงภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับ ผู้ติดตามบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็การรับชมคลิปวิดีโอนะครับ สามวินาทีนะครับ แล้วก็การชมคลิปวิดีโอนะครับหนึ่งนาที นะครับ พอมันขึ้นมาเป็น ช่อง บอกข้อมูลเราแล้วเราก็นี่คือการเข้าถึงหมายความว่าอะไร นะครับ ที่ผมเข้าใจนะครับ การเข้าถึงวันนี้นะครับ ก็คือคลิปวิดีโอที่เราทำนะครับ แล้วก็ผู้คนที่เข้ามา หรือว่าเข้ามาเห็นคลิปเรานะครับ หรือเลื่อนผ่าน นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้าถึงโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองการมีส่วนร่วม นะครับ การมีส่วนร่วมของผมก็มีอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับห้าคน มันหมายความว่ายังไงนะครับ กลับมาเปรียบเทียบนะครับ ให้ดูนะครับว่าการเข้าถึงนะครับ ภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับ กับการมีส่วนร่วมมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็การเข้าถึง นะครับ ก็คือเหมือนที่ผมบอกแล้วข้างต้นนะครับ ก็คือคนที่เข้ามาดูคลิปเราอาจจะเลื่อนผ่านนะครับ ก็คือเขาก็นับเป็นการเข้าถึงนะครับ มีอยู่ แปดพันหกร้อย สี่สิบสี่ คนนะครับ แต่การมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมก็คืออะไรครับ การมีส่วนร่วมก็คือคนที่เข้ามาดูคลิปเรานะครับ เข้ามากดใจเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็คือการที่ เอาคำนวณของการเข้าถึงนะครับ แปดพัน กว่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย แสดงว่าการเข้าถึงของผมค่าเฉลี่ยกับการมีส่วนร่วม ช่องผมนะครับ คนที่เข้าถึงนะครับ กับคนที่มีส่วนร่วมนะครับ ก็ห่างกันแค่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับ มันก็บ่งบอกอะไรครับ มันบ่งบอกว่า คลิปของเราหรือช่องของเรานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพครับอันนี้วิธีการที่เราเข้าไปวิเคราะห์แล้วเราไปประเมิน แต่ถ้าเกิดว่าการเข้าถึงของเรา นะครับยกตัวอย่างว่ามีอยู่ หนึ่งหมื่น คนการเข้าถึง นะครับ แต่การมีส่วนร่วมมีอยู่แค่ หลักพัน นะครับ หลักร้อยนะครับ มันก็หมายความว่า คลิปของคุณช่องของคุณนะครับก็ยังไม่มีคุณภาพเพราะว่าคนเข้าถึง เยอะนะครับแต่คือคนอาจจะเลื่อนผ่านเยอะนะครับแต่การมีส่วนร่วมนะครับจำนวนมันมีน้อย นะครับก็เท่ากับว่าคนมีส่วนร่วมเข้ามากดไลค์กดแชร์มาดูคลิปของคุณนะครับน้อยนะครับอ่ะผมทำความเข้าใจไว้ประมาณนี้นะครับอ่าโอเคเรามาดูข้อสามนะครับ ข้อสามนะครับมาดูในหัวข้อตรง จำนวนผู้ติดตามนะครับบริสุทธิ์นะครับจำนวนผู้ติดตามบริสุทธิ์ภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับมีทั้งผู้ติดตามใหม่ นะครับที่ชอบ ดูชมคลิปเรานะครับภายใน ยี่สิบแปด วันนั้นแล้วก็มากดติดตาม เรานะครับมันก็จะมีหัวข้อในช่องนั้นก็คือมีทั้งผู้ติดตามที่ติดตามใหม่เข้ามาที่ชมคลิปแล้วก็ ผู้ที่ยกเลิก เลิกเราเป็นเพื่อนนะครับภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับมันก็จะคำนวณขึ้นมาให้ตรงนั้นนะครับก็ดูนะครับของผมนะครับผู้ติดตามบริสุทธิ์ภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับก็มีคนอยู่นะครับหนึ่งร้อยสิบคน นะครับอันนี้ก็คือผู้ติดตาม บริสุทธิ์วิดีโอในการรับชมนะครับเอาที่เกินสามวินาทีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าคลิปของเราที่เราทำลงไปอ่ะ นะครับมันก็บ่งบอกถึงว่ามันมีคุณภาพนะครับเพราะว่าการเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์ในการวัดนะครับของ เอ ไอ นะครับวันนี้ที่ดูเกินสามวินาทีมี หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับแล้วเรามาดูในข้อที่สี่ นะครับข้อที่สี่นี้นะครับเขาบอกว่าการดูวิดีโอ นะครับหนึ่งนาที ของผมก็ขึ้นโชว์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกสิบสอง คน นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่ดูคลิปวิดีโอของเราหนึ่งนาทีนะครับ ภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับที่ เอ ไอ เขาคำนวณ ไว้ให้เรานะครับ อันนี้ก็คือการเป็นการประมวลผลนะครับผมก็จะมาสรุป สั้นๆให้ทุกคนเข้าใจนะเราก็จะได้รู้นะครับว่า ข้อมูลที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับคลิปที่เราลงอยู่นะครับมันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าที่เรากำลังทำอยู่นะครับมันจะเป็นตัวชี้วัดบ่งบอกนะครับให้เราเข้าไปดูนะครับเพื่อที่เราจะ ได้เดินไปให้มันถูกทิศถูกทางนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับก็ลองเข้าไปวิเคราะห์นะครับลองเข้าไปดูนะครับการเข้าถึงนะครับการมีส่วนร่วมนะครับผู้ติดตามบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ผู้รับชมวิดีโอเกินสาม นาทีสามวินาทีนะครับแล้วก็ผู้ชมวิดีโอเกินหนึ่งนาทีนะครับของผมก็ประมวลคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับก็ตกผลึกแล้วก็สรุปได้นะครับในช่องของผมนะครับก็ มีประสิทธิภาพนะครับ ก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมก็ขอฝากนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มาทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ